Like and Subscribe
วันนี้โซเวียตจะต้องสลบสยบให้กับเรา เราจะยกพลขึ้นบก อ้า ใครมันยิงฉันวะ แกไม่รอดหรอก แกต้องยกพลขึ้นบกไม่ได้ ฉันแกฉันก็โดนยกพลขึ้นบก ซ้ำศพเลย ซ้ำมัน ซ้ำไปต่อ ทำไมฉันต้องตายอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย แต่ฉันอยากไม่ตาย แต่กูไม่มีแรงแล้วตายละ เฮ้ย ไอ้พวกโซเวียตเราจะต้องยกพลขึ้นบกให้ได้ยิง ยิงมัน ยิง เราจะต้องยกพลขึ้นบกให้ได้ยิงมัน ยิง นั่นแหละทุกคนยิงมัน ยิง เราจะต้องยกพลขึ้นบกให้ได้ ยิงยิงยิง ไอ้ ไอ้ยิงยิง ไอ้ทำไมมันไม่โดนเลยว่าไอ้พวกโซเวียตมันเป็นอะไรเนี่ย ไอ้ทำไมมันไม่โดนเลยวะเนี่ย อืมเอะ เรียบร้อยแล้วยกพลขึ้นบกได้แล้ว